การดำเนินชีวิต อย่างมีศิลปะ เขาเรียกว่าการดำเนินด้วยการปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมก็ มาศึกษาเรียนรู้ เริ่มจากตนเองก่อน อย่าเพิ่งคิดว่าจะต้องไปที่วัด ไปที่สำนัก คืนเราไปอยู่ที่นั่น เราไปแต่เพียงแค่ร่างกาย จิตใจเราอยู่ที่ไหน เราสามารถปฏิบัติได้ทุกที่ จริง เราก็ต้องเห็นว่า แท้จริงแล้วเนี่ย ความเป็นเราความเป็นเขาเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงหรอก ที่ทุกข์ที่สุดเนี่ยเพราะความเป็นเรา หากจะพบสุขที่สุดเนี่ย ก็พ้นจากความเป็นเรา แต่ก็ต้องสื่อเพื่อคุยกันให้ได้รู้เรื่อง ทั้งเราและเขานะ มันไม่มีอยู่จริง มันมีแต่สภาวธรรม ทุกสรรพสิ่งเกิดขึ้นและดับไป อะไรที่เกิดแล้วไม่ดับเป็นไม่มี อะไรที่ดับแล้วไม่เกิด ก็ไม่มีเหมือนกัน ฉะนั้นวงจรแห่งการ เกิดดับนะ มีอยู่ทุกเวลา ถึงเราจะเห็น จะใส่ใจ จะเรียนรู้หรือไม่ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็เกิดขึ้นและดับไป มีอยู่ทุกเวลา ทุกวัน ชีวิตของเราจึงอยู่ด้วยความไม่เที่ยงแท้แน่นอน เมื่อเราเห็นความไม่เที่ยง ความไม่เที่ยงแท้แน่นอน เราควรยึดไหม ว่าร่างกายนะ มันเป็นเรา ความรู้สึกนึกคิดจิตใจนะ มันเป็นเรา ความสุขทุกข์นะ มันเป็นเรา แท้จริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ มันเป็นเพียงแค่อาการของมัน เรามีความเจ็บปวดทางร่างกายนะ ก็เป็นโดยปกติของร่างกาย ในอายุที่การใช้งาน เด็กก็มีความปวดเหมือนกัน วัยรุ่นผู้ใหญ่ ก็มีความเจ็บปวดเหมือนกัน มีความทุกข์ทางร่างกายเหมือนกัน ไม่มีใครหรอกที่ไม่มีความทุกข์ ทุกคน แม้แต่พระอริยเจ้า ท่านก็มีความทุกข์เหมือนกัน ทางร่างกาย ฉะนั้นเราอย่ากลัวแต่ต่อความทุกข์ ถ้าเรายิ่งเห็นความทุกข์ เรายิ่งเข้าใจในความทุกข์เนี่ย เราอยากอยู่กับทุกข์อีกไหม เราชอบไหมในความทุกข์เราก็ไม่ชอบ ทุกคนปรารถนาความสุขกันทั้งนั้น ทุกคนต้องการความสุขความสงบ จะสุขสงบได้นะก็ต้องอาศัยการ มารู้จักในการปฏิบัติธรรม ร่างกายจิตใจเราอยู่ที่ไหน เราก็สามารถรู้จักได้ ขณะนี้ร่างกายของเราเป็นยังไง อากัปกิริยาอาการท่าทางเนี่ย ปกติเราไม่เคยใส่ใจในท่าทางของเรา เรามักทำอะไรโดยความเคยชิน ทำอยู่ก็จริง แต่จิตไปอยู่ที่ไหน จิตคิดอะไรอยู่ จิตมัก ส่งไปทางอื่น ฉะนั้นเราต้องเริ่มใหม่กลับมาทำความเข้าใจว่า ในการทำอะไรก็แล้วแต่ เราจะเอาจิตของเราเนี่ย จดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราทำ เอาสติเนี่ยแหละ เข้ามาควบคุมจิตไป เพราะเหตุว่า จิตที่ขาดสติเนี่ย ก็มักจะแส่ออกไป จิตที่ส่งออกไปนี่เป็นบุญไหม ส่วนมากจะเป็นบาป <laughs> จะเป็นบาปซะมากกว่า เพราะว่า ความนึกคิดของเราเนี่ยที่ส่งออกไปเนี่ยส่วนมากไปในทางด้านที่ไม่ดี อย่านึกว่าเราทุกคนจะเป็นคนดี ยังไม่ใช่ ตราบใดที่เรายัง เป็นปุถุชนเนี่ย เรายังดีไม่พอ บุญเรายังไม่พอ เพราะบุญความดีของเราเนี่ย มันยังเสี่ยงอยู่ ความเป็นเราเนี่ยยังมีอยู่ เรายังอาศัยในการทำบุญ เรายังปรารถนาในบุญในความดีอยู่ ฉะนั้นความเป็นเราเนี่ยยังดีไม่พอ เราต้องมาฝึกปฏิบัติ ทำการงาน เราก็สามารถ จะเจริญสติได้ เราระลึกสิ่งที่เราทำความรู้สึกของเรา ก็สามารถปฏิบัติได้ตลอดเวลา เข้าห้องน้ำก็ทำได้ กิจกรรมในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราสามารถทำได้ทั้งวัน ในการเจริญสติ ในการที่เราจิต มาอยู่กับสิ่งที่เราทำจากเมื่อก่อนเราทำอะไร เราขาด ความรู้สึกนึกคิดนะมัน ฟุ้งซ่านนะ นึกที่คิดอะไรก็ไม่แล้วแต่วันๆแล้วก็คิดไม่หยุดนะความคิดตรงนี้นะคิดทั้งวัน เจอสิ่งที่ถูกใจ ก็ดีใจกระโดดโลดเต้น ชื่นใจ แหมมันมีความสุข อันนี้สุขไม่ใช่อันนี้สุขโดยการ ที่เราพึงยินดีในสิ่งนั้น มันไม่ใช่สุขด้วยความสงบนะ แต่การสุขที่เรา เห็นต่อความเป็นจริงนะ คือมันอยู่เหนือสุขเหนือทุกข์ทั่วไปนะอันนี้คือสุข ก็ต้องอาศัยการปฏิบัติในความสุขตรงนี้ แต่สุขจากเราทั่วๆไปเนี่ย มันเป็นการเสวยเขาเรียกว่าในเวทนา ในความรู้สึกเนี่ย ทุกคนมีหมดสุขทุกข์เนี่ย อันนี้เป็นสุขเวทนา ทุกขเวทนาหรืออาการ เฉยๆเนี่ย มันเป็นธรรมดาของ ร่างกายของจิตใจนะมันมีอยู่ทั้งร่างกายทั้งจิตใจนะ มีเหมือนกัน สุขทุกข์ในเวทนาเนี่ย ในร่างกายเนี่ย ทุกคนมีกันไปหมด มีใครเลี่ยงได้ไหมไม่มีใครเลี่ยงไม่ได้หรอก เพราะมีร่างกายเป็นธรรมดาของมัน ไม่ใช่ปัญหาตรงนั้น แต่ว่าปัญหาอยู่ที่ว่าความเป็นเราที่อยู่ภายในจิตที่มันซ่อนอยู่ภายในใจนะ คือปัญหาใหญ่ พระอริยเจ้าจึงไม่มีความทุกข์ทางด้านจิตใจ เพราะพ้นจากความเป็นเรา จึงพบความสุขที่แท้ สุขตรงนี้คือสุข ที่พ้นจากความเป็นเราไม่ใช่สุขอย่างพวกเรานะทั่วๆไปนะเป็นอาการสุขทุกข์ โดยการเสวยในสิ่งนั้น เราพึงทำความเข้าใจว่า ถ้าชีวิตเรา ไม่ได้มาปฏิบัติ เสียดายนะ เสียดายจริงๆเราเกิดมาอยู่ในบวรแห่งพระพุทธศาสนาเนี่ย มีคำสอน ที่ตรัสไว้ถูกต้อง ชัดเจนที่สุด ได้นามว่าเป็นชาวพุทธเนี่ยอย่าปล่อยให้เสียโอกาส อย่ามัวแต่เพลิดเพลิน เที่ยวแสวงหา สมบัติทรัพย์สิน และเราก็ทุกคนก็รู้ว่า ไม่มีใครเอาไปได้หรอกของสิ่งเหล่านี้ แต่เรายังแสวงหา แสวงหาไม่พอ ยังยึด ในสิ่งที่ได้มายังไม่พอ จึงเกิดความเป็นอัตตาตัวตนขึ้นมา นี่แหละเหตุของ ความเป็นเรา จึงมีความทุกข์มากเนาะ ทุกข์ไม่สิ้นสุดเลยนะทุกข์ แน่นอยู่ภายในใจหาทางออกไม่ได้ ทำยังไงดีนะ ทั้งที่ทุกคนก็มีของดีกัน เพราะอะไร เพราะเราไม่เห็นคุณค่า ของการปฏิบัติ เราคิดว่าสิ่งที่เราประสบพบเจออยู่นะ คือสิ่งที่มีความ สุขเที่ยงแท้แน่นอนนะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ จิตใจของเราจึงต้องมาเป็นทุกข์ เรายอมรับไหม ถ้าเรายอมรับเนี่ย เราก็ต้องมาศึกษา ดูดิ บุญของเรา มันจำเป็นเจือไปด้วยความ เป็นเราอยู่ ถวายทาน ก็ปรารถนา เพื่อความเป็นในสิ่งนั้น ทำบุญ ก็เป็นอัตตาตัวตน เอาออกยากนะความเป็นเราความเป็นตัวตนนะ ไม่มีทางเลย อ่านหนังสือฟังธรรมบทไหน เข้าหาครูบาอาจารย์ดีๆระดับไหน เอาออกไม่ได้หรอก แก้ไม่ได้ เพราะจิตมันยังมีความเห็นตรงนี้อยู่ที่ผิด มันยังมัวเมาอยู่ เมื่อจิตเห็นผิดเนี่ย พฤติกรรมเรา แย่ มันยังดีไม่จริง เรายังไม่ได้ชื่อว่าเป็นปราชญ์หรอก ยังเป็นพาลอยู่ พาลในที่นี้ไม่ใช่ว่าเรา จะไปเบียดใครนะแต่พาลเนี่ยเพราะว่า จิตใจเราเนี่ย ยังแย่อยู่ ทำบุญก็ยังแย่ รักษาศีลก็ยังแย่ นั่งสมาธิไป ก็เหมือนเดิม ไหว้พระสวดมนต์ ก็ไม่เปลี่ยนจากอะไรยังเหมือนเดิม เดินหนักกว่าเดิมอีก ไม่แน่หนักกว่าเดิมหนักกว่าเดิมนี่ การปฏิบัติธรรมนะมันคือการชำระ ความเป็นเราเนี่ยที่บอกไว้เนี่ย ความเป็นตัวตนมันไม่มีความเป็นเราเนี่ย ถ้าเราเอาตรงนี้ออกได้นะ มันก็สบาย ที่บอกว่ามันไม่ใช่เราเนี่ย เหตุเพราะว่า ร่างกายเนี่ยมันควบคุมไม่ได้ มันเปลี่ยนแปลงไปโดยธรรมชาติเนี่ย จะให้มันอยู่อย่างนั้นตลอดได้ไหม ลองกำหนดลงไปดู ลองใส่ใจที่ตนเองดู ในเมื่อไม่ได้เนี่ยพระพุทธองค์บอกแล้วมันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่เขาไม่มีตัวตนสัตว์สิ่งของสิ่งใด ถ้ามันเป็นเราเราต้องห้ามได้ใช่ไหมเราต้องหยุดมันได้ ให้มันถาวรอย่างนี้ตลอดได้ไหม ก็ต้องได้นี่ถ้าคือความเป็นเรา ในเมื่อเราเห็นน่ะ มันไม่ใช่นะมันห้ามไม่ได้นะ ก็คือสิ่งนั้นมันไม่ใช่เรา แต่เรามันยังเห็นว่าเป็นเรา เนี่ยมันปัญหาอยู่ตรงนี้แหละ ฉะนั้นออกไม่ได้เลย มีทางเดียว คือทางของพระพุทธองค์นะคือทางสายเอกเรียกว่าการเจริญสติ เจริญยังไงสติ ลักษณะของสติคือการระลึก เจริญคือทำให้มันบ่อยๆเนืองๆ ให้มันเกิดปฏิปต่อกันนะสืบสานกันนะ ทางร่างกาย จากที่เราลืมมันไม่เคยใส่ใจมันเลย เราอาจจะใส่ใจแต่ภาย การตกแต่ง การเสริม การทนุถนอมของมัน แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนมาดู เราจะเดิน จะรู้จัก จะเดิน อาการของมันอาการที่ ลักษณะของมันเป็นยังไง มีกันทุกคน แต่อยู่ที่ใครจะใส่ใจหรือไม่ เราใส่ใจในอาการ ที่เราก็ทำอยู่นะ เพียงแค่ใส่ใจลงไป โดยที่ไม่จ้อง ไม่ไปเพ่งมันเกินไป เพียงแค่รู้สึกเบาๆ รู้สึกได้ อย่างเบาๆ อย่างเบาๆ อาการที่เบาตรงนี้มันจะส่งผลให้จิตใจเราเบาไปด้วย เมื่อกายเบา จิตย่อมเบา เมื่อกายหนักจิตย่อมหนัก จำเป็นไหม ว่าเราจะต้อง ทำตามเหมือนกันไม่จำเป็น ทุกคนรู้สึกถึงอาการนี้ได้ทั้งนั้น ความรู้สึกตัวจึงมีประโยชน์แก่ทุกคน จากเมื่อก่อนที่เราลืมตัว เราเปลี่ยนกับว่าบัดนี้เราจะรู้สึกตัว เจริญไปในอาการของมัน มันเป็นยังไงเราก็รู้อย่างเช่นนั้น เมื่อเรารู้ตามรู้ตามเช่นเนี้ย เราเห็นความเป็นจริงในอาการของสิ่งเหล่านั้นน่ะ พระพุทธองค์บอกว่า ผู้ที่เห็นตรงต่อความเป็นจริงน่ะย่อมเบื่อหน่าย ผู้ที่เบื่อหน่ายน่ะย่อมคลายกำหนัด ฉะนั้น การที่เรากำหนด ซ้ำอยู่ที่เดิมน่ะตามระลึกรู้อาการน่ะอย่างเดิมๆเบื่อทุกคนก็ต้องเริ่มเบื่อหน่าย ในความเบื่อหน่ายเนี่ยมันคลายของมัน เราไม่ต้องไปทำอะไร ไม่ต้องไปละ ไม่ต้องไปถอดถอนอะไร เพียงแค่เรารู้สึกตัวเพียงอย่างเดียว เท่านั้นแหละพอ